สำหรับการนิเทศติดตามโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลในวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอชื่นชมและขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลทุกท่าน ที่ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ให้ดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ยกเว้นในเรื่องของการออนไซต์ นอกจากนี้ก็ยังได้มีการประเมินความต้องการของท่านผู้ปกครองเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน แล้วก็นำมาปรับปรุงวิธีการต่างๆ ให้ตามความต้องการของผู้ปกครองและนักเรียน ซึ่งทำให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงการดำเนินการในเรื่องของความปลอดภัยในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ในเรื่องของบุคลากร การพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ไปสู่บุคลากรทุกท่านอย่างมีคุณภาพ ดิฉันในฐานะศึกษานิเทศที่รับผิดชอบกลุ่มพุทธมณฑลและโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการคณะครู ท่านรองและบุคลากรทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ